สวัสดีนะครับท่านผู้ชมครับ มื้อนี้วันศุกร์ที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สิ้นเดือนแล้วครับมื้อนี้ พาท่านผู้ชมมาที่บ้านนาฝายครับ ตำบลนาฝายอำเภอเมืองชัยภูมิเพิ่นที่มีอยู่สองมื้อวันอังคารกับวันศุกร์ ห้อยจ้อยหนองบัวระเวได้ ไอ้หนุ่มน้อยนะครับนี่ หนุ่มน้อยมาหนึ่งตัว สีแดงดีอยู่ครับแต่เสีย เบื้องแล้วไหนที่เป็นบ้านๆละมั้งนะครับนะ
ครับหัวบ้านๆ
ผมละบ้าน
เพิ่งจับออกมา
เอาไปขุนนะครับเนี่ยเอาไปขุนเลี้ยงไว้ ขณะฝนตกลงมาขณะอ้วนอย่างน้อย ว่าได้มีกำไรติดมือเนาะห้อยจ้อยเนาะ
ครับ
ห้อยจ้อยว่าเท่าไหร่ครับเนี่ยบักลานะ
โอ้ว่าไปเก้าพันหาหนึ่งครับ
อ๋อเก้าพันห้า
หาเก้าพันหา
ก็ต่อได้เนี่ยบ้างเล็กน้อยเลยครับเรื่องของซื้อของขาย เพื่อพี่น้องอยากเอาไปขุนห้อยจ้อยผมนี่ขอเบอร์เลยครับมา
ศูนย์หกห้า ห้าห้าเจ็ด ห้าหนึ่งสี่ศูนย์ห้อยจ้อยหนองบัวระเวครับ
มื้อนี้เห็นหมาน้อยจ้อยได้มื้อไหนได้ครับ
ครับผม
อ่ะต่อเราได้คุณพ่อเอ้ยนั่นน่ะ
ดีโพดแข้งขาดี ผมซื้อมาแปดพันหาไปเนื้อผมจะไปห้องเอียงกระดอกกระเรียนเนาะ เขาก็ห้องหมื่นผู้ต้นเนี่ย เจ้าของเขาอ่ะ แปดพันส่วนมันบ่ได้
เพิ่นนี่ บ้านหรือหยังเขาเนี่ย
ครับ บ้านหนองกำแพงครับ
วังกำแพงอำเภอบ้านข่าวบ่ครับ
ครับอำเภอบ้านขาวตำบลที่บนอำเภอบ้านขาว
เลยมามื้อนี้ศิลปินเดี่ยวดิพ่อ
ครับ
ได้มาสองตัวแต่ว่าเป็นศิลปินเดี่ยว
ครับตัวนี้ขายลูกมันออกแล้ว
พอแยกลูกเราไปแล้วว่าติ รอบต่อไปก็ที่ตัวที่ สองหรือสามพ่อลูกอะ
สองต่อไป
ร้อย
ครับ
แม่ลูกติน่ะ
บอครับ
สามสิบขึ้นพุ่นแล้วเนาะสามห้า
ครับร้อยสามสิบพูดถึง
พ่อเนี่ยเท่าไหร่หนังจ้อยนะเอ้ยหนังแดงนะ
หมื่นหมื่นแปดพันห้าร้อย
หมื่นแปดพันห้าร้อยเราหนังน้อยเด้
มีน้อยเนี่ยแปดพันห้า
อ๋อมาพ่อขอเบอร์เลยครับ พี่น้องก็โทรมาถามเราด้วยครับนั่นเพื่อ
ครับผมมาถามต่อรองเลยส่ง
ครับ
ถึงที่
เพื่อเราขายก่อนก็โทรมาถามก่อนเพราะว่ามื้อนี้ ในห้อยบ่ได้ของมาหลายเลยครับมื้อน่ะของเพิ่น ขายดีดอกในห้อยมื้อน่ะ ศูนย์หกห้า
หน้าตาผมดีเด้อ
เจ็ดสองหนึ่งห้าห้าสามเก้าเบอร์ตามนี้เลยครับเด้อนี่
ครับ
บ่ได้มีตำหนินะพ่อเนตรเนาะ
ครับผมมีตำหนินะครับ
รับประกัน อีหล่าหนังจอยตัวน้อยตัวนี้อีกตัวนึงนะครับเนี่ยเป็นสองตัวเราได้มา ไปโทรมาถามเราครับต่อเราได้ครับนี่ ดุลได้มาหลายตัวแต่ว่าพี่น้องญาติไป
ญาติไปตัวนึงแล้วครับ
เลี้ยง ตัวนึงแล้วได้เหลือบักหลาน้อยตัวนึง
ครับ
บักหลานี่ออกสีมนๆอย่างน้อยเนาะเสียดุล
ครับผม
เอาหมองว่าครับ
แปดพันห้าร้อยครับ
พี่น้องก็ไปขุนเนาะ
ครับ
กันนะฝนตกมาหญ้างามถ้าได้กำไร
ครับอย่างน้อยกับโป้งแล้วเนี่ย
ติดปลายน้อม เอาเบอร์มาได้เสียดุลครับมา
ศูนย์หกหนึ่งหนึ่งแปดห้าศูนย์ศูนย์สามเจ็ด
ครับ อืมมื้อนี้ของเข้าบ่หลายของที่เบิดเนี่ยติครับที่ยังนั่น
ของที่เบิดแน่ครับ
ของที่เบิดเนี่ยเนี่ย <laughs> เงี้ยประทันน้องหัวเนาะ
สามสิบกิโลส่งฟรีด้วยครับเด้อ
อ๋อเอาพี่น้องจะได้ไปเลี้ยงค่อยโทรหาเสียดุลนะครับเด้อ
ครับ
ถ้า โทรถามแล้วก่อนนะครับว่าขายได้ยังครับว่าขายกระต่อเราจะเห็นตัวแล้วก็มืดไปพ่อเราอยู่บ้านข่าวเลยครับเด้อ
ครับ
มีวันพุธกับวันเสาร์เสียดุลน้ำมันนะครับเด้อ
ครับ
ขอบคุณหลาย
อันควยมือเจ้า
ลายตัวนี้เป็นหัวของในห้อยทั้งเขต แล้วอยู่แถวคอนสวรรค์บ่ครับ
ครับครับอยู่ห้วยบง
อืม ห้อยบงห้อยว่าที่ประมาณจากปีแล้วนะห้อยแหล่ว่า
ว่าก็สิบ่ทันได้ชนสองปีแล้ว
ห้อยตุ้ยครับ
ขายได้ติ
ลายตัวนี้เบิ่งแล้วห้อยแหล่ลายตัวนี้ยังบ่ผ่านลูกหรอกเนาะเบิ่งแล้วนะ
สองหมื่นหรือเท่าใด มันมีหม้องขายอยู่ดอก
อ๋อ
เราสิขายอยู่ เนื้อ
ที่เป็นงัวอย่างนั้นห้อยแหล่ ตีเป็นเนื้อยังบ่
บ่พื้น เนื้อก็ได้เลี้ยงก็ได้ครับ
แต่ว่าเรายังมันขึ้นอยู่เบิ่งแล้วเนาะ
ผสมแล้วนี่ครับ
ฮะ
ผสม
เอาผสมมาติ
ครับนมลงผสมได้สองเดือนสามเดือน
ผสมอะไรโตหรือว่าหลอดแล้วว่า
ตลอดครับ
เอาผสมหลอดทีนี้ก็รอรุ่นเนาะ
ครับผม
ก็เขาบ่มีอาการก็แสดงว่าติดได้ครับนะ
หางขั้ว
อ๋อห้อยแหล่เราสูงเท่าไหร่น่ะ
ห้อยสิบ่ร้อยสามสิบบวกนี่ครับสามสิบห้าบวกครับ
เออ เนาะแต่ว่าพุ่มห่างดีเนาะห้อยแหล่เนาะ
ร้อยสาม ครับหางงามนี่
โอ้พุ่มห่างดีเด้อครับนะ
เชื่องพร้อมนี่ครับ
ตามที่เบิ่งแล้วแข้งขาดีเบิดแล้วเนาะ
ครับเชื่องพร้อม
เครื่องดำได้ลายนี่ครับ
บดนะครับ
เออ ได้มาหน่อยนึง สีก็ถือว่าผ่านอยู่ปลอดอยู่ครับสี
ครับหางก็ดี
สม่ำเสมออยู่ เดี๋ยวจะได้ขอเบอร์แล้วกับถามเบิ่งราคาเรา จะค่อยโทรมาถามเราเบิ่งนะครับเพื่อจะได้ไปเลี้ยง
ศูนย์เก้าสาม
ห้อยแหล่เดี๋ยวครับห้อยแหล่ว่าเท่าไหร่ที่น่ะ
ว่าไว้เศร้าห้าร้อยครับ
สองหมื่นกับห้าร้อยจ้ะ
ครับผม
มองหาแล้วติดไปน้อมอย่างที่มองต่อหรือเปล่า
ค่ารถครับต่อแน่นิดหน่อยครับแค่นั้นแหละ
เออ
บ่ผ่านหลายนะครับ
เป็น มาที่ขอเบอร์ที่ไหนห้อยแหล่
ศูนย์เก้าสาม สี่สองแปดสองศูนย์สามศูนย์ครับ
บ่ได้มีตำหนิเลยครับ
บ่ครับบ่
ค่อยโทรมาถามแล้วเบิ่งนะครับนะห้อยแหล่
เดี๋ยวหัวแดงไว้ใส่
ห้อยเชียนหนองนกเขาได้มามื้อนี้สี่ตัวนะครับเต็มกระบะแล้วอยู่กระบะหกล้อน้อยแล้วอ่ะ
ครับ
สี่ตัวดีว่าเท่าไหร่ครับ
ที่ตัวเนี่ยคันยกรถได้ก็สามหมื่นแปด
สี่ตัวสามหมื่นแปด
ครับ
ก็ตกตัวละเท่าไหร่งี้บ่ถึงหมื่น
บ่แล้ว
แม่นบ่ครับเนาะแต่ว่าที่นี่เขามาไล่แยกที่ไหนครับมาเอาหนังเขา
ครับ
เดี่ยวหรือคู่ครับหนังเขา
ของเขานะ นางเขาเขามีลูกครับเนี่ยเขามีลูกเออก็ว่าไว้สิบสาม
อ๋อมาเป็นครอบครัว สิบสามลูกนี่คือที่แม่นนี่บ่ครับเนี่ย
นี่แหละลูกผู้ชาย
ลูกบักหลานน้อย
หลานน้อย
บักหลาน้อยสีเดียวกับแม่เป๊ะเลยนะครับว่าไว้สิบสาม หนังเขานี่จากโตครับ
นางเขาลูกแรกเขาว่าให้ลูก
อ๋อ ลูกแรก
เออลูกโตเมีย
เขาเขาแรงเด้ภาษาโคราชอะแรงเขาดอเขาสิบสามที่นี่หนังล้นครับหนังเท้าหนังเหลืองเนี่ย
เออมีนางรุ่นนั่นก็สิบสอง
หนังล้นสิบสองเป็น
คู่นี่เป็นสาวหา
เป็นว่าสาวดีครับ
เป็นหัวสาวคู่นี่
ถ้าไม่ขึ้นหรือยังไม่เพียน
พ่อขาดสวนนะนะ
อ๋อที่นี่หนังเหลืองครับอ่ะ
นางเหลืองนั่นก็ว่าไว้สิบสามพัน
ผ่านจากตัวแล้วเหรอครับ
ตัวเดียวเลยแหละ
ตอนนี้ได้ครับขึ้นหรือยัง
บ่ได้ถามเขาเจ้าบ่ทันขึ้นมาเบิ่งเพราะว่าลูกมันหีดนมอยู่นมแข็งล่างให้จับลูกออก
อยากอันตาม นั่นเนาะหน้าแรงนะครับเนาะ
ครับ
ตามเกียรติจากจอยเนี่ย
เออโบก
ครับ
ลูกหีดนม
เออครับ ไม่เช่นผมที่ขอเบอร์ครับเพื่อพี่น้องโทรหามา
ครับครับศูนย์แปดแปดสี่แปดสามหกศูนย์แปดแปดครับ
ไม่เช่นนกเขายังค่อยโทรหาเราได้ครับเด่น เขา
แล้วเราหาร้อยเลย
ห้อยแบนเราได้งอนน้อยเล่น้อยมาหนึ่งตัวนะครับนะ กับมูนั่นเป็นออกหัวบ้านๆประมาณประมาณ
มิลลี่ตัวนึง
สามสี่จากเดือนแล้วนะห้อย
ประมาณนี้ครับตอนที่เดือนห้าเดือนนี้ละ
เนาะเขาเป็นเล่ สวดสูงเขาก็พอได้อยู่ครับนะ เล่ตัวนี้ว่าเท่าไหร่ละห้อยแบน
ว่าหกพันห้าเหรอครับ
หกพันห้าแล้วเอาเดี๋ยวถามต่ออีนังเท่าๆนั่นดิ
แล้วผมเท่าๆเราจะหกพัน
หกพันแล้วบักหลาน้อยฟังลิ้มสุดครับ
ลาเลยสามพันห้าแล้วครับ
โอราคากับว่าได้อหย่างไรครับราคาพอประมาณ พี่น้องยังได้ไปเลี้ยงยังค่อยโทรหาเราด้วยครับนะถ้ายกสามตัวนี้ก็ได้หลายเนาะ
ครับ
เพื่อพี่น้องยังได้ไปเลี้ยง เอาเบอร์มาก่อนมาให้แบนมา
ศูนย์เก้าหกแปดเก้าสองศูนย์แปดสี่เก้าครับ
ครับพอดีพี่น้องไทยบ้านกำลังต่อเราอยู่ด้วยครับเนี่ยอยากได้คู่นี้ไปเลี้ยง ค่าก็อยู่ไปจากบาทแล้วครับ เออบักหลาน้อยแต่เด็กครับสามพันห้าเนี่ยพุงโลๆนี่ครับนะ บ่รู้ว่าที่มีฉีดกระเตือกบ่นะครับนะฉีดยาบำรุงก็ได้อ้วนหรอกครับ อันนี้รายละหกพันห้ากับหกพัน
นี่เมา ผมก็ซื้อมาเมื่อวานนี่
ประวัติบ่ชัดเจนมาได้ติเสียบางรายนะอ๋อเฮานำเข้ามาบ่ครับ
ครับผมครับผม เอ่อ นำเข้ามา
เพื่อพี่น้องอยากเอาไว้ในคอกเอาไปจับสัตว์นั่นนะเป็นพ่อพันธุ์ก็พอได้อยู่ครับนะ
อืม ครับ
อายุประมาณจากปีเสียครับ
สามปีแปดครับสามปีแปดเดือน
ความสูงตัวนี้ได้ครับ
โอ้ร้อยหกสิบได้อยู่
อ๋อหัวโล้นโล้นนี่เป็นโล้นอันใดครับนะ
ประมาณร้อย เพิ่นว่าโล้นแต่งว่าซั่นเห็นเพิ่นว่าผมก็บ่ค่อยได้ปานใด
อ๋อ เออกระบาลก็เพราะแสดงเราอยู่ครับหน้าตาก็ได้
อืม
สีก็ถือว่าผ่าน เพียงแต่ว่าน้ำเลี้ยงอยากขาดนิดนึงเนาะ
ครับครับ
สิบคะแนนก็ที่ประมาณจาก เจ็ดแปดอยู่นี่ครับ
เออ
เสียภาพเปิดเท่าไหร่ที่ไหนบักลาน
ผมเปิดไว้สี่สิบห้าครับ
อ่าหลวมทรงเนาะราคาเนี่ย
ครับผมได้ครับลองส่งได้
เพื่อพี่น้องอยากได้ไปไว้ในคอกด้วยครับเด้อเพื่อเพื่อนบ่อยากผสมเทียม ผมที่ขอเบอร์เสียภาพ
ศูนย์แปดสาม สามหกห้าสี่เก้าหกศูนย์ครับ
อ่าขอโทรมาถามเราเบิ่งนะครับเด้อ
เบอร์ของตลาดนัด ครับ
บักลาตัวนี้ ของเสียภาพด้วยครับเนี่ย หัวโล้นยังดีสีถือว่าเป็นสีแดงนะครับสีแดงอยู่